ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สวพันปาหมอคางดำก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เราได้สวสองร้อยคนแต่ว่าจะเป็นสวที่ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนหรือเป็นสวปลาหมอคางดำที่กินทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของพวกพ้องกินทุกอย่างเพื่อเป็นผลประโยชน์ของตัวเองกินทุกอย่างเพื่อทำให้ตัวเองและพวกพ้องได้ผลประโยชน์ก็คงต้องติดตามกันนะครับกกต.ได้ลุยไฟประกาศรับรองการเลือกสวไปเรียบร้อยแล้วทั้งสองร้อยคนรวมทั้งรายชื่อสวสำรองอีกหนึ่งร้อยคนด้วยเป็นการรับรองในท่ามกลางการเสียงคัดค้านกึกก้องระงมไปทั้งประเทศเฉพาะที่มีคำร้องเรื่องราวนะครับก็กว่าหกร้อยเรื่อง ในเรื่องที่ร้องเรียนกว่าหกร้อยเรื่องนั้นเป็นการร้องเรียนสองประเภทคือประเภทที่ร้องเรียนเพื่อให้การเลือกตั้งทั้งหมดเป็นโมฆะคือร้องขอให้มีการเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศนั่นเองและอีกประเภทหนึ่งคือร้องเรียนว่าการเลือกตั้งสวเฉพาะบุคคลไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่สุจริตและไม่เที่ยงธรรมรวมทั้งมีการหัวกันระดับนะครับครั้งใหญ่ที่สุดและโจ่งแจ้งที่สุดมีหลักฐานมากมายเกลื่อนไปทั้งเมือง ตามตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญกกต.มีหน้าที่ที่จะต้องทำการสืบสวนสอบสวนและมีคำสั่งให้เรื่องที่ร้องเรียนโดยเร็วและโดยภาระหน้าที่นี้ถ้าเป็นการร้องเรียนประเภทที่หนึ่งกกต.ต้องสืบสวนโดยเร็วและมีคำสั่งว่าการเลือกตั้งทั้งประเทศเป็นโมฆะต้องเลือกตั้งใหม่หรือไม่หรือว่าให้ยกคำร้อง ซึ่งต้องสั่งโดยเร็วที่สุดถ้าเป็นการร้องประเภทที่สองกกต.ก็ต้องสืบสวนสอบสวนโดยเร็วเช่นกันและมีคำสั่งให้ออกใบแดงหรือใบส้มกับผู้สมัครใดคนหนึ่งนะครับผู้สมัครคนใดนะครับซึ่งอาจจะเป็นคนเดียวหรืออาจจะหลายคนก็ได้ตามแต่พยานหลักฐานที่สืบสวนมาได้ถ้าผลการสืบสวนปรากฏได้ว่าการเลือกตั้งนั้นถูกต้องตามกฎหมายกกต.ก็มีอำนาจในการรับรองการเลือกตั้งถ้ากกต.รับรองผลนะครับแบบที่รับรองอยู่ในขณะนี้คือการรับรองผลว่าการเลือกตั้งนะครับทั้งประเทศถูกต้องแล้วโดยที่ยังไม่ได้สืบสวนสอบสวนหรือมีคำสั่งใดๆเกี่ยวกับคำร้องประเภทที่หนึ่ง จึงเป็นการกระทำละเว้นหรือไม่ทำหน้าที่ให้ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งกกต.มีความเสี่ยงที่จะต้องรับผิดชอบในทางอาญาดังที่ว่ากันในสถานการณ์ขณะนี้กกต.ลุยไฟสั่งรับรองสวสีน้ำเงินโดยไม่ได้สืบสวนสอบสวนเรื่องร้องเรียนอะไรเลย แต่การที่กกต.ไม่ทำหน้าที่เช่นนี้จะมีพวก ไม่ทำหน้าที่เช่นนี้ก็จะมีรากให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาเพราะผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้เสียหายหรือองค์กรอิสระอื่นอาจยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะทั้งประเทศก็ได้ซึ่งทำให้การเมืองของประเทศไทยตกอยู่ในความเสี่ยงที่รุนแรงและน่าจะอเด็จอนาถกว่านี้เป็นอย่างมากสำหรับการรับรองเป็นรายบุคคลนั้นก็เช่นกันนะครับแต่ก็มีการอ้างว่ารับรองไปก่อนแล้วค่อยสอยทีหลังซึ่งไม่ใช่เหตุผลที่จะอ้างได้ตามกฎหมายและไม่ใช่เหตุผลที่จะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายดังนั้นจึงเกิดความเสี่ยงต่อ ความผิดนะครับทางอาญาครั้งใหญ่ที่สุดอีกประเภทหนึ่ง ที่สำคัญก็คือทำให้คนที่ไม่ควรจะได้เป็นสวได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นสวในช่วงเวลาที่กกตรับรองนั้นเป็นความเสียหายใหญ่หลวงต่อระบบประชาธิปไตยของประเทศและปัจจุบันนะครับก็ไม่มีใครมั่นใจได้ว่าข้ออ้างที่ว่าจะสอยทีหลังนั้นเป็นความจริงหรือเป็นไปได้เพราะตัวอย่างการเลือกตั้งสสที่มีรายชื่อหลุดออกมาว่าบางพรรคเนี่ยมีผู้ถูกร้องเรียนและอยู่ในข่ายที่จะต้องถูกใบแดงถึงเจ็ดสิบกว่าคน แต่เมื่อใช้วิธีรับรองไปก่อนแล้วปรากฏว่าถึงวันนี้ปีเศษกกตนะครับก็ยื่นคำร้องสอยไปเพียงแค่ หกถึงเจ็ด คนเท่านั้นทำให้เกิดความเสียหายแก่ระบอบการปกครองของประเทศ ที่สำคัญคือทำให้เกิดแบบอย่างที่ชั่วร้ายทางการเมืองที่เห็นว่าโกงเอาไว้ก่อนก็ได้ขอให้ชนะเลือกตั้งเอาไว้ก่อนแล้วไปผ่อนคลายเอาภายหลังดังที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นแรงจูงใจในการทุจริตการเลือกตั้งไปไม่มีที่สิ้นสุด และนี่ก็คือการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของประเทศแต่ไม่มีผู้ใดให้ความสนใจเลยการที่การที่การเลือกตั้งทำให้ผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติก็ดีนะครับคนที่มีมีความบกพร่องก็ดีหรือผู้ที่ไม่สุดไม่สุจริต หรือฉ้อฉลหรือเอาเปรียบผู้อื่นก็ดีก็ไม่ต่างอะไรกับการสร้างปัญหาปลาหมอคางดำขึ้นในระบบนิเวศของประมงของประเทศไทยซึ่งกำลังเป็นปัญหาใหญ่หลวงในขอบเขตทั่วประเทศอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะปลาหมอคางดำนั้นคือปีศาจนะครับกระหายเลือดของสัตว์น้ำทั้งหลายที่เป็นอันตรายต่อภาคประมงของประเทศไทยอย่างรุนแรงที่สุดคือเป็นปีศาจที่สามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วในเวลา ยี่สิบสอง วันและเป็นปีศาจที่หิวโหยไล่ล่าสิ่งมีชีวิตอื่นในน้ำรวมถึงสาหร่ายและพืชพันธุ์หลายชนิดอย่างไม่รู้จักอิ่มนะครับ จึงทำลายพันธุ์สัตว์น้ำจำนวนมากในทุกแหล่งน้ำในประเทศไทยและจะนำหายนะครั้งใหญ่หลวงนะครับมาสู่ประเทศประชาชาติไทยซึ่งวันนี้ผู้ที่นำปีศาจคางดำขึ้นมาเผยแพร่ในประเทศกำลังจะถูกจ้องนะครับ จากประชาชาตินะครับไทยทั่วประเทศว่าจะเป็นการเช็คบินอย่างไรต่อหายนะในครั้งนี้ครั้งใหญ่นี้ที่เกิดขึ้นประเทศไทยและคนไทยทั้งปัจจุบันและในอนาคต อันตรายของปีศาจนี้ทำให้เกิดความตื่นตระหนกขึ้นในทุกพื้นที่ทั่วประเทศทั้งชาวประมงไม่ใช่ชาวประมงรวมทั้งคนไทยทั่วไปที่ยังต้องนะครับบริโภคสัตว์น้ำเป็นอาหารต่างพากันหวาดผวาและตระหนักถึงอันตรายนี้ ความตระหนักถึงอันตรายของปีศาจคางดำดังกล่าวไม่ต่างอะไรกับความตระหนักถึงอันตรายของการเปิดปีศาจทางการเมืองที่กำลังสยายปีกเข้าครอบงำและเก่งกงเล็บนะครับขย่ำผลประโยชน์แห่งชาติและประเทศชาติ ทั้งมวลนะครับอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตอยู่ในขณะนี้ด้วยความฮึกเหิมลำพองว่าไม่มีอำนาจใดในโลกล่าที่จะทัดทานกับพลังอำนาจของพวกตนได้ แต่บ้านเมืองนี้ศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวาธิราชมีจริงคนไทยกำลังตื่นภัยกับปลาหมอคางดำอันเป็นปีศาจร้ายในน้ำนะครับทั่วประเทศอย่างไรก็กำลังตื่นภัยกับสวคางดำคือนักการเมืองคางดำนะครับซึ่งเป็นปีศาจทางการเมืองอย่างนั้นนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ออกมามีการวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งนะครับเปรียบเทียบนะครับสวนะครับบางคนเป็นสวคางดำประชาชนก็ต้องติดตามในเรื่องนี้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ